เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยคิดว่าทำไมเราเป็น the best poster ในงานฟาป้าครั้งนี้อ่ะ
ครับผมครับก็คืองานนี้นะครับเป็นนำเสนอ telepharmacy ในประเทศไทยนะครับก็คือเป็นแสดงให้เห็นว่าในประเทศไทยมีการใช้ telepharmacy ซึ่งต่างกับประเทศอื่นประเทศเขาอาจจะยังไม่ได้อนุญาตให้มีการใช้ telepharmacy ครับเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องของการให้บริการโดยเภสัชกรครับแต่งานวิจัยนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการที่ telepharmacy ทำให้คนใช้ก็คือประชาชนต้องการถึงความมั่นใจในการให้บริการโดยเภสัชครับผม
อืม แล้วก็วันนั้นกรรมการถามอะไรเราบ้างนะ
ครับ กรรมการเขาก็ถามหนึ่งก็คือเขาบอกว่าไอตัวสามลำดับเนี่ยครับในปัจจัยย่อยที่เป็นปัจจัยด้านการตลาดสี่อย่างหลักๆเนี่ยครับปัจจัยย่อยเนี่ยครับ
อืม
คุณได้มาอย่างไร เราก็เลยตอบว่าเราก็มีการให้ประชาชนตอบว่า3 ใน 6ปัจจัยในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องที่เป็นปัจจัยย่อยนะครับให้เลือกมี6อย่าง7อย่างนะครับก็ให้เลือกมา3อย่างว่าปัจจัยใดสำคัญที่สุดนะครับดังนั้นเราก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือคิดจาก401คนครับผมซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเราก็จะคิดแล้วก็ออกมาเรียงลำดับตามดูสิโพตามภาพเลยครับ
อืม ก็คืออันดับหนึ่งเป็นเรื่องของ counseling โดย
ใช่ครับในมุมของ
ผม
เภสัชกร
Pharmacy Service นะครับผมประมาณนั้น
98% ครับเมื่อเอา 4ปัจจัยมาครับ
ส่วนถ้าเอาสี่ปัจจัยนะไอเนี่ยคือจะเป็นปัจจัยหลักสูงนะ Pharmacy Service
การให้ บริการโดยเภสัชกรที่น่าเชื่อถือครับ
ใช่ครับแล้วก็ปัจจัยย่อยก็จะมีเนี่ยครับเรียงลำดับสามลำดับนี้เลยครับผม
ให้คำปรึกษาโดย
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เภสัชกรครับผมดังนั้นเห็นว่าเภสัชกรมีความสำคัญครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเกาหลีเขาพูดว่าไงนะกรรมการเกาหลีเขาบอกว่าประเทศเขาไม่มี
ไม่มี telepharmacy ครับแล้วก็
ครับผม
เพราะ
ไม่อนุญาตเพราะว่าเหมือนกับเขาบอกว่ามันจะมีในเรื่องของการใช้ยาไม่สมเหตุสมผลหรือการใช้ยาในทางที่ผิดซึ่งก็น่าจะรวมไปถึงการ abuse ด้วยอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อคือเกาหลีเขายังไม่มี
ใช่ครับ
ผมครับ
ฉะนั้นพูดง่ายๆคือไอ้โปสเตอร์เราอันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ประเทศเขายังไม่มี
ใช่ครับผม
ใช่ครับอาจารย์
อืมโอเคโอเคขอบคุณมากค่ะ